อะไรที่คุณคิด อะไรที่คุณฝัน อะไรที่คุณหวังไว้จะสมปรารถนาหรือไม่ เรามาฟังคำทำนายกันค่ะ ดูดวงส่วนตัว inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ สมหวังไหมหกเหรียญ ผู้ใหญ่คุ้มครอง เทวดาคุ้มครองนะคะ ทำบุญทำทานเยอะๆ แล้วก็จะเกิดผลดีค่ะนะ ตอนนี้เนี่ยตัวคุณน่ะอาจแอบคิดอะไรบางอย่างใช้วิธีการต่างๆ นานาที่จะทำให้ได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการนะ เอาตัวรอดได้ดีเลยทีเดียวนะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ ขอให้หนักแน่นแล้วก็นิ่งเข้าไว้ บอกเลยว่าตัวของคุณเองเนี่ยหวังอะไรนะคะ จะสมดังปรารถนาแต่ต้องมีการ action นะ เพราะจากหน้าไพ่เนี่ยทั้ง Queen ไม้เท้าแล้วก็ Queen เหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความหนักแน่น แล้วก็แรงปรารถนา passion ที่ค่อนข้างทรงพลัง เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการคุณจะได้มันมาค่ะ King Cup เลยนะ ทั้ง King ทั้ง Queen มาเลยบอกว่าคุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะสมหวังค่ะ